สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD เมื่อวานจ่าได้ทำคลิปเกี่ยวกับระหว่างโค้ชกับ mentor ว่ากองทัพเรืออเมริกาเขาเลือกใช้วิธีแบบไหน ใช้หลักสูตรแบบไหน หรือว่าวิธีไหนในการสร้างผู้นำที่มีประสิทธิภาพ หรือทหารที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ให้มีประสิทธิภาพ และอนาคตของกองทัพเรือมันอยู่ในกำมือของทหารชั้นประทวนยศ พันจ่าขึ้นไป เพราะว่าผอบอที่จะมีประสิทธิภาพผอบอที่จะเป็นผู้นำที่มีความรู้รอบตัวและประสบการณ์ และเข้าใจถึงทหารชั้นประทวนแบบลึกซึ้ง มันต้องถูกปลูกฝังมาจากทหารยศพันจ่าขึ้นไป เพราะเขาโตมากับทหารชั้นพันจ่านี่แหละครับ และจ่าเชื่อว่าเขาใช้หลักสูตรอะไร หรือวิธีไหน และคำตอบที่จ่าได้ตอบไปก็คือ mentor วันนี้เรามาทำความรู้จักกันครับ ว่าเขาใช้ mentor กันยังไง ให้สร้างผู้นำที่มีประสิทธิภาพในกองทัพเรืออเมริกา ตามจ่ามาครับผม
What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีครับพี่ๆน้องเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้เราจะมาทำความรู้จักและทำความเข้าใจว่าทหารชั้นประทวนกับทหารชั้นสัญญาบัตรในกองทัพเรืออเมริกา มีความสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหน และทหารอเมริกันใช้วิธีไหนในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างทหารชั้นประทวน และทหารชั้นสัญญาบัตรตามจ่ามาครับ มาทำความเข้าใจด้วยกันกับจ่าครับผม เมื่อวานจ่าได้ทำคลิปไปพูดเกี่ยวกับวิธีการที่กองทัพเรืออเมริกาใช้หลักสูตร หรือว่าใช้วิธีไหนในการสร้างผู้นำที่มีประสิทธิภาพในกองทัพเรืออเมริกา และจ่าได้ตอบไปว่ามันคือ mentor หรือว่า mentorship program มันมีความสำคัญมากต่อกองทัพเรืออเมริกา และนี่คือวิธีการใช้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ากองทัพเรืออเมริกามีชั้นประทวนทั้งหมด 9 ขั้นด้วยกัน และทหารชั้นสัญญาบัตรก็มีทั้งหมดอีก 9 ขั้น แล้วคราวนี้เนี่ยการเชื่อมต่อระหว่างชั้นประทวนกับชั้นสัญญาบัตรให้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและช่วยเหลือกัน นี่คือวิธีที่กองทัพเรืออเมริกาใช้ขั้นที่ 7 ถึงขั้น 9 ระดับทหารพันจ่าของกองทัพเรืออเมริกา ถือว่าเป็นผู้อาวุโสของทหารชั้นประทวน และหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของทหารชั้นประทวน ระดับพันจ่าตั้งแต่พันจ่าตรี พันจ่าโทถึงพันจ่าเอกนั่นก็คือสร้างผู้นำที่ดีทำไมจ่าถึงพูดเรื่องนี้เหรอครับ มันก็กลับมาถึงกับเรื่องการที่จ่าได้พูดไปเมื่อวาน เกี่ยวกับวิธีการที่กองทัพเรืออเมริกาได้ใช้โปรแกรม หรือว่าวิธีเขาเรียกว่า mentor หรือว่าเป็นที่ปรึกษาเหมือนพี่เลี้ยงทหารใหม่เพื่อสร้างผู้นำหรือว่าสร้างภายในองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมระหว่างทหารชั้นประทวนกับทหารสัญญาบัตรความรับผิดชอบของทหารระดับชั้นพันจ่าตรีพันจ่าโท พันจ่าเอกหนึ่งความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มาก และเราใช้โปรแกรม mentorship program หรือว่าเป็นโปรแกรมพี่เลี้ยงหรือเป็นที่ปรึกษา เราเอามาใช้งานยังไงเลยครับ ง่ายมากครับ ขั้นที่ 7 ขั้นที่ 8 ขั้นที่ 9 ความรับผิดชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าดูแลน้องๆที่เป็นขั้น 1 ถึงขั้น 6 ให้เขามีประสิทธิภาพเพื่อมาเป็นตัวแทนระดับพันจ่าที่สุดท้ายมาต้องออกจากกองทัพเรืออเมริกา นั่นคือจุดประสงค์หลัก จุดประสงค์ใหญ่ เพราะเราจะใช้ประสบการณ์ เราจะใช้การ mentorship program ปรุงแต่งให้ทหารใหม่ที่เป็นชั้นประทวน มีประสิทธิภาพ และเพื่อจะช่วยเหลือกองทัพให้เดินก้าวหน้าไป เราจะเป็นผู้รู้หรือว่าภาษาอังกฤษ subject matter expert เราจะรู้ทั้งสายงานจากประสบการณ์ที่ระดับพันจ่าได้มีมา เราจะปรุงแต่งทหารที่เพิ่งจบโรงเรียนทหารมาใหม่ ๆ เราจะดูแลเขา แล้วเราจะสอนเขาให้เขามาเป็นทหารพันจ่าในอนาคตอย่างมีประสิทธิภาพ นั่นเป็นหนึ่งความรับผิดชอบของระดับพันจ่าขึ้นไป และอีกหนึ่งเหตุผลหลักที่เป็นความรับผิดชอบของพันจ่านั่นก็คือ ทหารชั้นสัญญาบัตรหรือว่าเราเรียกว่า junior officer junior officer มันคือยศขั้นไหนเหรอครับ ง่ายมากครับก็เป็นเรือตรี เรือโท เรือเอก และนาวาตรี 4 ยศแรก 4 ยศขั้นแรกของกองทัพเรืออเมริกา เราจะเรียกว่า junior officer ก็คือพูดง่ายๆ เขายังไม่มีประสบการณ์การเป็นผู้นำหรือประสบการณ์ที่เข้าใจทหารชั้นประทวนแบบลึกซึ้ง เพราะเขาเพิ่งจบโรงเรียนมา และการที่ว่าจะจบหลักสูตรมา 4 ปีแล้วคุณคนคนนั้นมาเป็นผู้นำโดยตรง มันเป็นไปยากครับ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งเหตุผลหลักที่ระดับที่ทหารชั้นประทวนระดับพันจ่าที่ต้องรับผิดชอบ ก็คือต้องสร้างทหารปรุงแต่ง Junior Officer หรือว่าทหารที่เพิ่งจบหลักสูตรโรงเรียนนายร้อยมาใหม่ๆ คือเราต้องปั้นมาจากมือเลยครับ คนกลุ่มนี้ก็จะอยู่ในยศเรือตรี เรือโท เรือเอก และนาวาตรี เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากของชั้นประทวนพันจ่าตรีขึ้นไป เพราะว่าคนกลุ่มนั้นหรือว่าทหารชั้นสัญญาบัตรขั้น Junior Officer อนาคตมาเขาจะเป็นผบ.ผู้บังคับบัญชาการ และมันอยู่ที่ตัวของพันจ่าว่าเราจะให้ชี้แนะให้คำปรึกษา และปั้นปรุงแต่งให้เขาเป็นผู้นำที่ดี และมีประสิทธิภาพ และเข้าใจทหารชั้นประทวนทุกๆคน นั่นคือหนึ่งเหตุผลหลัก และทำไมกองทัพเรืออเมริกา เราถึงเรียกทหารชั้นประทวนขั้นพันจ่าขึ้นไป เขาเรียกว่าเป็นสันหลังของกองทัพเรืออเมริกา เพราะมันเป็นตัวเชื่อมตัวต่อนั่นแหละฮะมันถึงทำให้กองทัพเรืออเมริกา มีประสิทธิภาพมาก และพอเขาขึ้นไปเป็นนาวาโท แล้วก็ขึ้นไป เขาก็จะมีคนยืนเคียงข้าง นั่นก็คือพันจ่าเอก ก็จะเป็นคน Advisor หรือเป็นที่ปรึกษาเป็นคนที่ให้คำแนะนำทำไมมันถึงสำคัญมากเลยครับ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าเปอร์เซ็นต์หลักของกองทัพเรือเนี่ยมันสร้างมาจากทหารชั้นประทวน และถ้าคุณไม่เข้าใจลึกซึ้งว่าทหารชั้นประทวนเขาต้องการอะไร เพราะฉะนั้นถ้าทหารชั้นประทวนไม่ทำงานแบบมีประสิทธิภาพ กองทัพก็จะแย่ เพราะฉะนั้นทหารสัญญาบัตรอาวุโส จะมีคนเคียงข้างกาย หรือผอบอจะมีคนเคียงข้างกาย ก็จะใช้ระดับ ‘พันจ่าขึ้นไป เพื่อเป็น advisor เป็นคนให้คำปรึกษาให้คำแนะนำและผอบอเขาจะใช้ระดับ ‘พันจ่ามาเป็นคนมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับ junior officer เพื่อสร้างทหารใหม่ระดับชั้นสัญญาบัตรให้ปรุงแต่งให้ปั้นมากับมือ ให้เขาคนนี้ได้มาเป็นผู้นำที่ดีที่สุดในกองทัพเรืออเมริกาทำไมจ่าถึงพูดเรื่องนี้ล่ะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้จ่าได้ทำคลิปเกี่ยวกับ coaching กับ mentor จ่าได้พูดไปเต็มปากว่าทหารเรือหรือกองทัพเรืออเมริกา เราจะไม่ใช้วิธีการ coaching เพราะมันไม่ได้ตอบโจทย์กับกองทัพเรืออเมริกาเรา เราใช้วิธี mentor โดยการใช้คนที่มีประสบการณ์ คนที่มีประสบการณ์การเป็นผู้นำก็มีการสามารถชี้แนะ และสามารถรู้และรู้เรื่องงานขั้นตอนตื้นลึกหนาบางทุกอย่าง เพราะฉะนั้นยศ ‘พันจ่าขึ้นไปของทหารชั้นประทวน จึงเป็นตัวสำคัญที่สุดในกองทัพเรืออเมริกา เพราะเป็นตัวเชื่อมและเป็นคนที่ดูแลทหารเด็กๆใหม่ๆ ที่เป็นทหารชั้นประทวนเข้ามา โอเคครับ หวังว่าข้อมูลพวกนี้จะได้ให้พี่น้องเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับโครงสร้างของกองทัพเรืออเมริกา ว่าเขาช่วยกันดูแลกันยังไง ระดับและความสัมพันธ์ลึกซึ้งมากน้อยแค่ไหน ระหว่างทหารชั้นประทวนกับทหารชั้นสัญญาบัตรพี่น้องคิดว่ายังไงกับระบบนี้ชอบไม่ชอบยังไง อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่าให้คำแนะนำจ่าพร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน หวังว่าข้อมูลและมุมมองแบบนี้ ความลึกซึ้งมากน้อยแค่ไหน หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆทุกคนที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับโครงสร้างของกองทัพเรืออเมริกา ว่าทำไมเขาถึงมีประสิทธิภาพและเป็นกองทัพเรือที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ยังไงวันนี้จ่าขอไปตัดคลิปและเอาคลิปลง ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆคนที่แวะเข้ามาชม วันนี้จ่าขอลา สวัสดีครับ